ซื้อโน้ตบุ๊กมาใหม่ไม่มีปุ่มแอปพลิเคชัน จะใช้งานร่วมกับโปรแกรมอ่านจอภาพ NVDA และก็ตาทิพย์หรือจะเป็น NVDA กับเสียงอื่นๆนะครับ ปัญหาคืออืมหลายคนก็ต้องไปติดสติกเกอร์ไว้ที่ปุ่ม เอฟ สิบ เพราะว่า Windows ตั้งไว้ว่าเอ่อเขากำหนดไว้ว่าใช้ Shift กับ เอฟ สิบ แทนการกดปุ่มแอปพลิเคชันได้ แต่ว่าเพื่อนๆคนตาบอดก็ไม่ค่อยถนัดกัน วันนี้เลยมาแนะนำส่วนเสริมนะครับสำหรับเพื่อนๆคนตาบอด ดังนั้นอันนี้สื่อนี้ทำมาเพื่อนๆเพื่อนๆคนตาบอดเท่านั้นนะครับ ในการใช้งาน NVDA เวอร์ชันปัจจุบันเป็น สองพันยี่สิบสี่จุดหนึ่ง บนระบบปฏิบัติการ Windows สิบเอ็ด ร่วมกับ พี พี เอ ตาทิพย์นะครับ โน้ตบุ๊กใหม่ๆ ไม่ไม่มีเลยอ่ะอืมดังนั้นก็มีผู้พัฒนาส่วนเสริมตัวนี้ตัวนี้ชื่อชื่อว่า Remap Application Key เดี๋ยวเราใครสนใจออยากจะลอง map key อื่นๆ ก็คือทำให้คีย์อื่นๆ กลายเป็นหรือปุ่มอื่นๆ กลายเป็นปุ่มแอปพลิเคชันนะครับ จากเครื่องที่ไม่มีนะ เอาเครื่องที่ไม่มีเครื่องที่มีแล้วไม่ต้องมาตั้งเนาะเพราะใครใช้คอมตั้งโต๊ะเนี่ยคีย์บอร์ดโดยทั่วๆไปยังมีอยู่เนาะแต่ถ้าไม่มีอ่าเราเข้าไปที่ NVDA เมนูกันครับ กด NVDA key กด insert หรือ cap lock ก็ได้ insert N หรือ cap lock N กันครับ
NVDA เมนู
เมื่อเข้า NVDA เมนูแล้วกดลูกศรลงมาหา Tool Sub Menu
Prefer to sub menu P
อ่าลูกศรลงจนเจอ Tool Sub Menu T แล้ว Enter หรือลูกศรขวาเข้าไป
V L
เจอ View Log นะครับ กดลูกศรลงหา Add on Store หรือกดตัว A ก็ได้
Speech Braille Viewer B Add on Store
เนี่ยครับ Add on Store
Braille Viewer B Add on Store
เจอแล้วนะครับ Enter เข้าไปครับ หรือกด Insert N T A แล้วแต่ว่าใครจะเข้าทางวิธีไหนนะ Enter ที่ Add on Store
Add on Store Install Add on วงเล็บ
เข้ามาที่ Add on Store แล้วเราจะไปที่แท็บ available add-on กันครับ โดยการกด Control Tab
Tab Control Panel
อ่านี่กดไปครั้งที่ หนึ่ง แล้วนะ Panel กด Control Tab ครั้งที่ สอง
Available Add on Tab Selected
อ่า available add-on tab นะครับ แล้วมาอยู่ที่แท็บนี้แล้วแท็บไปจนเจอ list นะครับ
Channel colon com include income
แท็บไป
Search colon edit
แท็บอีกทีนึง
Available Add on colon default plus A I
นะครับ available add-on list of part A นะครับ จะ เจอ
A I South Chinese
เนี่ยครับ เจอหลาย ๆ ตัวลองเลื่อนลูกศรขึ้นลงได้ แต่เราจะไปหา remap application key ครับ กดตัว R Romeo เร็วกว่าเนาะ กดตัว R Romeo เลยครับ
R read feed semicolon
อ้าว ตัวนี้ไม่ใช่ กดลูกศรลงต่อครับ
Regis block of text free
ไม่ใช่ ลูกศรลงต่อครับ
Remap application key semicolon status code
นี่ครับ remap application key นะครับ ตัวนี้เลย
Remap application key semicolon
เจอแล้วนะครับ enter ได้เลย
Context menu
เปิด context menu ขึ้นมา ตรง context menu เนี่ยเปิดขึ้นมาแล้ว ลูกศรลงหา install
Install I
อ่าเจอ install แล้ว enter
Add on store available add on วงเล็บ
เราไปอ่านรายละเอียดก่อน
Remap application key set
ยังไม่ได้อ่าน กดแท็บทีนึง
Description colon edit read only multi-line add on to emulate application and shift plus application key stroke with other key จุด
อ่า ก็เอาไว้สำหรับการปรับแต่งให้ปุ่มอื่นๆ กลายเป็นปุ่มแอปพลิเคชัน หรือการกดคำสั่ง Shift Application เออ ตรงนี้เคยสอนไปแล้วนะทำสื่อไปแล้วด้วย เดี๋ยวไปบอกความแตกต่างแล้วกัน แท็บมาดีกว่าไปที่ปุ่ม Close เพื่อเราจะติดตั้ง
Action Open the install from
แท็บไปเรื่อยๆ จนเจอ
Close button
Close นะครับ เจอแล้ว Enter ครับ
Add Restart N V D A dialog change were made Yes button focus alt plus Y.
อ่าเราเขาต้องการให้เรา restart เราก็ enter ที่ yes ได้เลยนะครับ enter ปึ้ง เขาก็จะปิดแล้วก็เปิดใหม่ขึ้นมานะครับ
P P A
ความแตกต่างระหว่างแอปพลิเคชันกับ Shift Application ก็คือ
Recycle D P C หนึ่ง off
ถ้าถ้าเราใช้ Windows สิบเอ็ด เวอร์ชันใหม่ๆ นะครับ การกดปุ่มแอปพลิเคชันหรือ Shift เอฟ สิบ
Rename M F สอง หนึ่ง off สอง
อ่าจะเป็น Context Menu รูปแบบใหม่ของ Windows
Delete D O Window Open O N Map Network Drive
เนี่ย มัน มันจะไม่ มันจะไม่เหมือนความคุ้นเคยเดิม แต่ถ้าคุณอยากให้เหมือนความคุ้นเคยเดิมนะครับ
D
อ่ากด Escape ไปแล้วก็อยู่ที่ไหน ก็ตาม
Reset D P C
ให้กด Shift ค้างไว้แล้ว Application
Context menu
เนี่ยแล้วกดลูกศรลง
Open O Open in New Process P
ก็จะเป็นแอปพลิเคชันรูปแบบคุ้นที่เราคุ้นเคยตั้งแต่ Windows เจ็ด Windows แปด Windows สิบ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วก็ Windows สิบเอ็ด เวอร์ชันใหม่เก่าๆเก่าๆอ่ะแต่สัญญากันก่อนนะครับว่าตัวตัว Remap Application Key เนี่ย ตั้งตามที่แนะนำนะครับสำหรับผู้ใช้งานพื้นฐาน แต่ถ้าใคร Advanced กว่าผมแล้ว สามารถที่จะทำได้มากกว่านะครับ แต่ว่าถ้าทำอะไรลงไปแล้ว คุณเองต้องต้องรู้และบอกด้วยว่าคุณตั้งอะไรที่ไหนอย่างไร ถ้าให้ข้อมูลไม่ครบ สัญญากันนะครับว่าผมคงช่วยไม่ได้ เพราะว่าถ้าไปตั้งผิดแล้วมันก็คือผิด อาจจะต้องเออใช้วิธีการใดวิธีการหนึ่งในการล้มนะครับอ่ะก็ทราบกันแล้วเนาะดังนั้นรับผิดชอบตัวเองเนาะถ้าถ้าอยากจะเรียนรู้ ส่วนเสริมตัวนี้นะอ่ะเมื่อเราติดตั้งส่วนเสริมตัวนี้แล้วเราต้องตั้งค่าครับ มันจะไม่ auto นะครับ เพราะเขาจะให้เรากำหนดเองครับ เราจะไปที่ N V D A เมนูครับ insert N ครับ
N V D A menu
อ่าหรือ Cap Lock N นะครับ เปิด N V D A เมนูขึ้นมาแล้วกดลูกศรลง
Preference Sub menu P
อยู่ที่ Preference ครับ ลูกศรขวาเข้าไป
Settings S
อ่าเจอ Setting แล้วให้กดลูกศรลงมาหา Input
Speech D P on Punctuation slash symbol
ลูกศรลงมาเรื่อยๆตาทิพย์เขาอ่านอย่างเงี้ย
Input Gesture N
จริงๆ มันน่าจะเป็น input gesture นะครับผม gesture อ่านนี้หรือเปล่า หมอคอมตาทิพย์เนาะ เจอตัวนี้
Pan Input Gesture N
input gesture อ่า enter เข้าไป ตุ้ม
Input Gesture Dialog Preview Level ศูนย์
เข้ามาในเนี้ยจริงๆ จะปรับคีย์ได้หมดเลย แต่ผมว่าสำหรับ Advanced ทำตามสะดวกนะครับ แต่ว่ารับผิดชอบตัวเองด้วยอย่างที่บอกไว้ แต่ถ้าเป็นมือใหม่ให้ทำตามผมเท่านั้นนะ รบกวนนะ เพราะผมคงช่วยท่านไม่ได้เวลาที่มันคีย์มันเพี้ยนไปหมดนะ ให้กดตัว R Romeo หนึ่งครั้ง
R Remap Application Key Code สี่แปด of สามสี่ Level ศูนย์
เนี่ยเจอตัวนี้นะครับ Remap Application Key เขา collapse ไว้อยู่โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง
Remap Application Key Preview Icon Focus
Remap Application Key นะครับ หรือถ้าคุณกดตัว R แล้วยังไม่เจอแสดงว่าคุณมีตัวอื่นอยู่ด้วย ให้เลื่อนลูกศรขึ้นลงจนเจอ Remap Application Key เขา collapse อยู่ให้ลูกศรขวาครับ
Expanded C icon
ขยายมาแล้วนะครับ ลูกศรลงมาครับ
Level หนึ่ง Emulate Mouse Left Click on Focus หนึ่ง of สี่
เนี่ยคือเขาทำได้เยอะแต่ผมจะไม่พาทำเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันไปตั้งเยอะเกิน อันนี้เอาไว้ตั้งตั้งคีย์ของ left mouse ลูกศรลงครับ
Emulate Mouse Right Click on Focus สอง of สี่ Level หนึ่ง
อันเนี้ยไปตั้งค่าปุ่ม right mouse อืม ลูกศรลงครับ
Emulate Application Key สาม of สี่ Level หนึ่ง
Emulate Application Key ซึ่งมันจะเป็นถ้าใครใช้ Windows สิบเอ็ด เนี่ย มันก็จะเป็นคีย์ในรูปแบบ รูปแบบรูปแบบใหม่อะซึ่งผมว่าถ้าเป็นผมผมจะแนะนำว่าลูกศรลงต่อครับ
Emulate Shift plus Application Key สี่ of สี่ Level หนึ่ง
เนี่ย เราจะไปตั้งตั้งค่าปุ่มที่ทดแทนเครื่องโน้ตบุ๊กหรือคีย์บอร์ดที่ไม่มีปุ่มแอปพลิเคชัน แล้วกดคำสั่งใหม่เนี่ย แล้วกลายเป็น Shift Application ให้กลายเป็น Context Menu รูปแบบที่เราคุ้นเคยดีกว่า อ่ะ อยู่ที่ตรงนี้นะครับ ลูกศรลงมาจนเจอตัวนี้
Emulate Shift plus Application Key Preview Icon Focus
Emulate Shift Application Key นะครับ ให้เราอยู่ที่ตรงนี้แล้วแท็บหนึ่งครั้ง
Add button Alt plus
จะเป็นปุ่ม Add นะครับ หรือเพิ่ม อยู่ที่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลองนำเสนอดูนะครับ เดี๋ยวขอเช็คก่อน
ไทยวงเล็บเปิด English วงเล็บเปิด
อ่ะ
United States วงเล็บปิด U S
ผมอยากจะใช้ปุ่มสองปุ่ม เพราะว่าการใช้ปุ่มเดียวเนี่ยมันอาจจะไปกระเทือนกับอันอื่น ผมลองสำรวจมาแล้วว่า ผมจะลองลองใช้อันนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถนำไป adapt หรือนำไปเลือกว่าคุณจะใช้คีย์อื่นก็ได้ แต่ผมจะลองว่าเอเพราะว่าคำสั่งนี้มันไม่น่าจะชนกับใคร เพราะว่าคำสั่งมันถ้าเราเรา map key ไปแล้วมันชนกับคำสั่งนู้นคำสั่งนี้ของโปรแกรมนู้นโปรแกรมนี้ มันก็จะเกิดปัญหาว่ามันใช้คำสั่งบางคำสั่งชนกัน พอชนกันแล้วมันก็จะใช้ได้เฉพาะของโปรแกรมนั้น หรือโปรแกรม NVDA เท่านั้น ดังนั้น ตอนนี้ครับ ผมผมขอเลือกเป็น เอาอะไรดี คุณจะใช้ปุ่มเดียวก็ได้สองสองปุ่มก็ได้สองปุ่มหมายถึง Control กับตัวอักษร Control กับตัวเลข Alternate กับตัวเลข Alternate กับตัวอักษร หรือ สาม ปุ่ม Control Shift Alternate Control Alternate อ่า Shift หรือ สี่ ปุ่มก็คงน่าจะได้นะ คือ อันเนี้ยคือเราให้เรา map key ได้ตามใจชอบ แต่ผมจะเลือกเป็น Control ตอนนี้ตอนนี้ปุ่มผมจะใช้ปุ่มเปลี่ยนเปลี่ยนภาษาเป็นตัวหนึ่งแหละ อ่ากดเปลี่ยนภาษาให้กลายเป็น English ก่อนนะครับ
ไทยวงเล็บ English วงเล็บเปิด United States วงเล็บปิด
อ่า
U S
แล้วผมจะใช้ Control กับปุ่มเปลี่ยนภาษา อ่า แต่ตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ Control กับปุ่มเปลี่ยนภาษาครับ แต่เมื่อกี้ครับ Control คุณจะใช้ซ้ายหรือขวาก็ได้นะ เพราะค่าเท่ากัน อ่า ตอนนี้เช็คก่อนว่าเราอยู่ที่ไหน
Add button focus
อ่ะ add button นะครับ add button คราวนี้เราจะเริ่มนะครับ ใจเย็นๆนะ space bar หรือ enter ที่ add button ครับ
Space Press Unavailable Preview Level สอง Enter Input Gesture colon หนึ่ง of หนึ่ง
เขาบอกว่าให้เรากดปุ่มเพื่อจะใช้แทนปุ่ม Shift Application ครับ ผมจะกดปุ่ม Control ค้าง Control ด้านขวาค้างไว้ครับ กด Control ข้างขวาค้างไว้ แล้วผมก็กดปุ่มตัวหนอนหรือปุ่มกรอบเกลปุ่มเปลี่ยนภาษา ปุ่มกรอบเกลนั่นนะครับ Control ผมยังค้างอยู่นะ กดครับปุ๊บ
Context menu
เขาจะพูดว่า Context Menu คราวนี้พอผมกดแล้วปล่อยหมดนะครับ เขาพูดว่า Context Menu เสร็จแล้วผมกด Escape ทีหนึ่ง
Input Gesture Dialog Preview Control plus วงเล็บเปิด Desktop Keyboard วงเล็บปิดหนึ่ง
อ่าเขาก็จะบอกว่าผมได้สร้าง
of หนึ่ง Level สอง
Control พัดอะไร Desktop Keyboard เนี่ยครับเรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็แท็บไปที่ปุ่ม
Remove Reset to OK button
โอเคนะครับ พอเจอโอเคแล้ว Enter
Desktop is D P C หนึ่ง of สี่สิบ
คราวนี้ครับ มันยังไม่สมบูสมบูรณ์ครับ เดี๋ยวผมจะขอสาธิตให้ฟังก่อน ตอนนี้ผมอยู่ที่ Desktop นะครับ
Res D P C
อยู่ที่ This พี ซี คราวนี้ผมจะกดเปิดกดปุ่ม Shift Application โดยที่ผมจะกดคำสั่งที่เราเพิ่ง map key ไปใหม่นะครับ โดยการใช้ส่วนเสริม remap application key เนี่ย โดยการกด Control กับปุ่มเปลี่ยนภาษา อ่า Control กับปุ่มตัวหนอนนะครับ Control กับปุ่มกรอบเกลนะ อ่า กด Control ค้างไว้แล้วกดปุ่มเปลี่ยนภาษา เนี่ยได้เลยครับ
Context menu
แล้วคราวนี้กดลูกศรลง
Open O Open in new process P Pin to quick access Q
น่ะก็จะใช้ Context Menu ใน This พี ซี ได้ และใช้กับที่ต่างๆ ได้นะครับ Escape ไป แต่มันมีข้อสังเกตว่าคราวนี้ผมเปลี่ยนภาษาเป็น
ไทยวงเล็บเปิดไทยแลนด์วงเล็บปิดไทยเขตมานี่
ผมเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทย ผมลองกดปุ่ม Control ไม่เป็นผลนะครับ กดปุ่มเปลี่ยนภาษา
English วงเล็บเปิดอยู่
ยังเปลี่ยนภาษาได้ใช่ไหมครับ
ไทยวงเล็บเปิดไทยแลนด์วงเล็บปิดไทยเขต
อ่า แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ
Recycle D P C หนึ่ง
แล้วผมมาอยู่ที่ This พี ซี เหมือนเดิม แล้วผมกด Control ค้างไว้ แล้วกดปุ่มเปลี่ยนภาษา
English วงเล็บเปิด United States
ไม่เปิด Context Menu ครับ เพราะว่าเราไปเราไป map key เฉพาะปุ่ม Control กับตัวเปลี่ยนภาษาตอนที่เราอยู่ภาษาอังกฤษครับ ดังนั้นตอนนี้คุณเปลี่ยนมาเป็นภาษาอังกฤษก่อน
ไทยวงเล็บ English วงเล็บเปิด United States วงเล็บปิด U
English United States นะครับอ่ากดปุ่มตัวหนอนจนเป็น English ก่อน เราต้องไปทำอีกรอบหนึ่งครับ โอ้โห ไม่ง่าย ปวดหัว อ่ะ ไปเข้า N V D A เมนูใหม่ครับ Insert N
N V D A menu
แล้วก็กดลูกศรลง
Preference Sub menu P
Preference นะครับ Enter หรือลูกศรขวาเข้าไป
Settings S
แล้วกดลูกศรลงหา Input Gesture
Speech Punctuation Slash Sing
ลูกศรลงมาจนเจอ
Input Gesture N
เจอแล้วนะครับ Enter เลย
Input Gesture Dialog Preview Level ศูนย์ Audio Video
อ่า เข้ามาในที่ Input Gesture แล้วกดตัว R เหมือนเดิมครับ R Romeo
R Remap Application Key Code สี่แปด
Remap Application นะครับ ใครไม่เจอก็ลองเลื่อนลูกศรลงให้เจอนะครับ Remap Application Key แล้วกดลูกศรขวา
Expanded C items
ขยายออกมาแล้วครับ Expand แล้ว กดลูกศรลงไปที่ Emulate Shift Application ครับ
Level หนึ่ง Emulate Mouse Emulate Mouse Right click on Emulate Application Key สาม off
อันนี้ไม่ใช่นะ เขาบอก Emulate Application แต่เราจะหา Emulate Shift Application
Emulate Shift plus Application Key Code สี่ off สี่ Level หนึ่ง
Emulate เนี่ยครับ
Emo Emulate Shift plus Application Key colon สี่ of สี่ Level หนึ่ง
Emulate Shift Application คราวนี้เราเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยก่อนครับ กดปุ่มตัวหนอน
ไทยวงเล็บเปิดไทยแลนด์วงเล็บปิดไทยเขตมานี่
ไทยเคตมณีแล้วนะครับ เสร็จแล้วแท็บหนึ่งครั้ง
Add button Alt plus
เจอปุ่ม Add แล้ว Space Bar เลยครับ
Space Press Unavailable Preview Level สอง Enter Input Gesture colon สอง of สอง
เมื่อกี้เราเปลี่ยนเป็นไทยแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เราอย่าเพิ่งกดนะ ให้กด Control ค้างไว้ก่อนปุ๊บ แล้วกดปุ่มตัวหนอนครับปุ๊บ หรือกดปุ่มเปลี่ยนภาษา
Context menu
เขาขึ้น Context Menu ขึ้นมากด Escape ครับ
Input Gesture Dialog Preview Control plus วงเล็บเปิด
อ่า
Desktop Keyboard
เขาก็จะ Control แล้วเราก็แท็บไปที่โอเค
Remove Reset to OK button
Enter ได้เลยครับ
Desktop list
คราวนี้เรามาลองใช้กันครับ ตอนนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นแป้นพิมพ์ภาษา
English วงเล็บเปิด United Handwriting Desktop list Recycle D P C หนึ่ง
อังกฤษก่อนนะครับอ่า เราอยู่ที่
Recycle bin สอง
Recycle Bin ก็ได้ แล้วกด คราวนี้ผมจะที่เราแมปไว้ใช่ไหมครับ Control กับตัวเปลี่ยนภาษา Control กับปุ่มเปลี่ยนภาษาปุ๊บ
Context menu
นี่กดแทน Shift Application ได้แล้ว กดลูกศรลงมา ที่
Open O Open in New Pin to Quick Empty Recycle bin B
อ่า empty recycle bin ได้ด้วย แต่ว่า
D
อย่างที่เราบอกไว้ครับ กด Control อย่างเดียว อ่า ยังใช้คำสั่งเดิมนะครับ เป็นหยุดพูดแล้วพูดต่อ กดปุ่มตัวหนอนอย่างเดียว
ไทยวงเล็บเปิดไทยแลนด์
อ่า
English วงเล็บไทยวงเล็บเปิด
ก็ยังเป็นคำสั่งเปลี่ยนภาษาเหมือนเดิม อ่า แต่คราวนี้เราเราลองเปลี่ยนเป็นภาษาไทย
English วงไทยวงเล็บเปิดไทยแลนด์วงเล็บปิด D P Recycle English ไทยวงเล็บเปิดไทยแลนด์วงเล็บปิดไทยเขตมานี่
อ่า แล้วมาดูสิครับว่ารอบนี้จะทำได้ไหม แต่เราไปเราไปตั้งมาแล้วนะ คราวนี้ Control ค้างไว้แล้วกดปุ่มตัวหนอน
Context menu
อ่า เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่แป้นพิมพ์ภาษาอังกฤษหรือแป้นพิมพ์ภาษาไทยตอนนี้ การกดปุ่ม Control กับปุ่มเปลี่ยนภาษาก็จะกลายเป็น Context Menu แล้ว ครับ
Open O Open in New Pin to Quick Access Empty Recycle bin B
อ่ะสำหรับ
D
ใครที่รู้สึกว่าเอ่อไปทำอะไรผิดแล้วผิดอีกผิดซ้ำหรือยังไงก็ตามนะครับ มันสามารถไป remove ได้นะครับ มันสามารถไป remove แล้วก็ไปตั้งคีย์ใหม่กันได้ ก็เดี๋ยวไปแบบเร็วๆนะครับ การ remove นะครับ insert n
N V D A menu
อ่าแล้วเลือกศรลง
Preference Sub menu P
อ่า preference นะครับ เลือกศรขวา
Settings S
เลือกศรลงหา input gesture
Speed Punctuation Input Gesture N
เจอ input gesture แล้ว enter เข้าไป
Input Gesture Dialog Preview Level ศูนย์
เข้ามาใน input gesture แล้วกดตัว R Romeo
พอพาน
อ้าว อันนี้ไม่ใช่ เอาใหม่ เปลี่ยนภาษา
English วงเล็บเปิด R Remap Application Key Code สี่แปด
อ่า remap application key ลูกศรขวามา
Expanded สี่ items
แล้วลูกศรลงไปหา emulate shift application
Level หนึ่ง Emulate Mouse left click Emulate Mouse right click on Focus สอง
ลูกศรลงไป
off Emulate Application Key สาม
ลูกศรลงอีก
off สี่ Emulate Shift plus Application Key
อ่า emulate shift plus application แล้วเขา collapse อยู่ ลูกศรขวาครับ
Expanded สอง items
ขยายมาแล้ว แล้วบอกมีสอง item ครับ ลูกศรลง
Level สอง Control plus วงเล็บเปิด Desktop Keyboard วงเล็บปิดหนึ่ง off สอง
เนี่ยมีอยู่สองอัน ถ้าเราต้องการ ลบออก เพราะว่าเอ๊ะคีย์มันผิด มันไปซ้ำซ้อนกับคีย์อื่น เราก็แท็บมาที่ปุ่ม
Remove button Alt plus R.
remove button หรือ alternate R ได้ space bar ไปปึ้ง
Space press preview control plus วงเล็บเปิด desktop keyboard วงเล็บปิดหนึ่ง of หนึ่ง level
แล้วเขาก็จะกลับมาตรงอีกตัวหนึ่งที่เหลืออยู่ของที่เราทำไว้ด้วย เราก็แท็บมา
Remove button Alt plus R.
remove อีก space bar
Space press unavailable preview level หนึ่ง Emulate shift plus application key expanded สี่ of สี่
แล้วก็จะกลับมาที่ emulate shift application เท่ากับว่าเอาออกไปหมดแล้วครับ เราก็แท็บมา ที่
Add but reset OK button
โอเคครับ enter
Desktop is recycle
แล้วคราวนี้ผมลองกดปึ๊บ
D P C
This พี ซี อยู่ที่ This พี ซี Control กับปุ่มเปลี่ยนภาษา
ไทยวงเล็บเปิดไทยแลนด์วงเล็บ
อ้าว
English วงไทยวงเล็บ English วงไทยวง
จะกดยังไงก็เปลี่ยนภาษาอย่างเดียวครับนะครับ ก็อันนี้ก็เผื่อเอาไว้ใช้สำหรับคนที่ซื้อ Notebook แล้วต้องการไม่อยากใช้ปุ่ม Shift เอฟ สิบ เนาะก็มาตั้งค่าคีย์อย่างเงี้ย ซึ่งเมื่อกี้มีคนอาจจะสงสัยว่าแล้วกด Control กับปุ่มเปลี่ยนภาษาเนี่ยต้องเป็น Control ด้านขวาอย่างเดียวที่เราเลือกกดไหม ไม่จำเป็นครับ คุณจะใช้ Control ข้างซ้ายกับปุ่ม คือคุณตั้งตั้ง Control ขวา แต่เวลาใช้คุณจะใช้ขวาก็ได้ ซ้ายก็ดี เพราะเขาไม่จำกัด Control นะครับผมจะได้ Control กับปุ่มเปลี่ยนภาษาจากข้างซ้าย Control กับปุ่มเปลี่ยนภาษาข้างขวาก็ได้ ก็ลองนำไปใช้งานกันดูนะครับ แต่สัญญากันแล้วเนาะถ้าใครทำเละ เออ ไม่ช่วยนะครับ เพราะว่าผมเองก็ทำเละมากว่าจะไปกลับคืนได้ มันบางทีตอนตอนตอนฝึกเนี่ย ผมก็ โอ้โห ตอนทดลองเนี่ย ลองแล้วลองอีกทำผิดทำถูกทำถูกทำผิด แต่ก็ถ้าใครไม่มั่นใจ โทรมาดีกว่า แล้วก็ติดตั้งแล้วก็ตั้งค่าไปพร้อมๆกัน จะได้บอกว่า เออเอาแค่นี้พอเอเพราะว่าเดี๋ยวไปตั้งค่า input gesture ของส่วนอื่นๆเกิน มันไปชนกับอันนู้นชนกับอันนี้ เดี๋ยวมันจะวุ่นนะครับ สัญญากันแล้วนะ ไปแล้วความรู้จากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus นำมาแบ่งปันกันกับส่วนเสริมอีกหนึ่งตัว Remap Application Key สวัสดีครับผม